สวัสดีครับอยู่กับผมวีหกล้อซิ่งครับ นะครับ วันนี้ เรามีกระบะซิ่งมาหานะครับผม เสี่ยหมูครับ เสี่ยหมูหมูน้อยร้อยท่อครับผม มาจัดขาไฟให้ครับ คองอสีรุ้งครับ กำลังปัดเงาขาครับผม นะครับถอดกันชนก็จะประมาณถอดไฟกับกันชนก็จะประมาณนี้ครับ รอเลยทีเดียวพี่น้อง นี่ครับขาเก่าครับ คานเก่าก็ เหล็กมันเสียหมดแล้ว ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ครับขาเก่า ก็เลย หยุดงานวันหนึ่งลางานครับ <coughs> จัดรอไฟใหม่เลยครับ หล่อมากครับรถคันนี้ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็รอติดตามชมตอนต่อไปครับผม
เอาใส่ ฮะเอาใส่ เป็นเรื่องยัง
เร็ว
นี่อะไรอยู่
เอา
สวยงามมากครับ
รถอีก
งานเนียน
ต้องเอาไปเทียบกับรถ นู่นฝั่งนู้น
งานเนียนมากครับผม
สะพานน่ะ ข้างนู้นนะ
แต่งซิ่งวิ่งอะไรแจ๋วครับ นี่ครับผมเหมือนกันเลยครับ2000อีซูเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้มันตัวแคปครับผมนี่ครับ4ประตูครับรถเสี่ยหมู รอจัดครับ ครับผมก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝาก กดติดตามตอนต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ